ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูบูไบรตัน ฮอยลุนตัวจริงยิงกู้ฟอร์มฝืด สกอร์ออกหน้าไหน ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังเผชิญมรสุมรุมเร้าในสนามและห้องแต่งตัว ต้องทำศึกหนักรับมือไบรตันทีมสุดท้ายที่บุกมาคว้าชัยได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด ในลีกย้อนไปนัดเปิดซีซั่นที่แล้ว อีกทั้งยังเป็นทีมเดียวที่เอาชนะพวกเขาแบบไปกลับ แต่เจอกันรายการ เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเป็นทีมปีศาจแดงชนะดวลจุดโทษ รีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมนยูไนเต็ดปะทะไบรตันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล สอง สนามโอลด์แทฟฟอร์ด กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ แมนยูไนเต็ด สภาพความพร้อมของแมนยูไนเต็ดจากปัญหาภายในส่งผลกระทบเต็มๆ ตำแหน่งปีกขวาขาดทั้งเมสันกรีนวูด อันโตนี่และเจดอน ซานโช ขณะที่เมสันเมาท์แข้งใหม่ซึ่งเล่นได้ก็เพิ่งหายเจ็บ เชื่อว่าน่าจะแก้ปัญหาด้วยการโยกเอาดาวรุ่งอเลฮานโดกานาโช ลากเลื้อยแก้ขัดไปก่อน อีกฟากยังเป็นมาคัส แรชฟอร์ด เช่นกับบรูโน่ เฟร์นันเดส กัปตันทีมในบทบาทเบอร์สิบ นอกจากนี้เทนฮากยังหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะอีกหลายรายทั้งราฟาแอล วาราน ลุค ชอว์ ไทเลมาเลเซีย อามัดเดียโล คอบบี้ไมนู ทอมฮีตัน ตลอดจนโซฟิยานอัมราบัต มิดฟิลด์สมาชิกใหม่ที่เจ็บระหว่างรับใช้ทีมชาติโมร็อกโก ต้องร้องเพลงรอวันประเดิมไปก่อน ถึงกระนั้นยังมีกาซิเมโร่พร้อมคุมกลางสนามคู่คริสเตียนเอริกเซน แดนหน้าเชื่อว่าราสมุสฮอยลุนจะได้เลิกลงตัวจริงนัดแรกแทนที่อองโตนี่มาร์กซิยาว ไบรตัน ด้านโรแบร์โต้ เด เเซร์บี้ เฮดโค้ชชาวอิตาเลียนของไบรตัน ต้องลุ้นตัวโก่งกับสภาพความฟิตของอีแวนเฟอร์กูสัน หอกวัฒคิดชาวไอริช ที่ระเบิดแฮตทริกใส่นิวคาสเซิลก่อนบาดเจ็บเข่าถอนทีมชาติ เช่นเดียวกับในรายของแดนนี่เวลเบก เด็กเก่าผีแดงที่วืดมาตั้งแต่แมตช์บูสลิกาดง ส่วนฮูลิโอเอนซิโซและยาคุบโมเดอร์ยังคงพักรักษาอาการเข่าเดี้ยง อย่างไรก็ดีสองแข้งใหม่ทั้งอันซูฟาติและคาร์ลอสบาเลบาต่างพร้อมประเดิม โดยเฉพาะรายแรกที่ยืมมาแบบฮือฮาจากบาร์เซโลนาถูกคาดหมายว่าจะลงเล่นเป็นจอมทัพพร้อมด้วยโซลิมาสและคาโอรุมิโตมะลุยด้านข้างสนับสนุนชาวเปโดที่ถูกดันขึ้นสูงในกรณีที่เจ้าหนูเฟอร์กูสันวัย สิบแปด ปีและเวลเบกฟิตไม่ทันจริงๆ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง อองเดโอนาน่า อารอน วาน-บิสซาก้า วิกเตอร์ ลินเดเลฟ ลิสโดมาติเนส ดิโก้ ดาโล กาซิเมโร คริสเตียน เอริกเซน อเลฮันโด กานาโช บรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด ราสมุส ฮอยลุน ไบรตัน สี่ สอง สาม หนึ่ง บาร์ต แฟร์บรูเคน โยเอลเฟลแมน ยานพอล ฟานเฮคเคอร์ ลูอิส ดัง เปวิส เอสตูปิยาน ปาสกาล กรอส บิลลี่ กิลมอร์ โซลิมาส อันซูฟาติ คาโอรุ มิโตมะ ชูอัลเปโด ความน่าจะเป็นของเกม แมนยูไนเต็ดเริ่มต้นฤดูกาลกระท่อนกระแท่นแต่ลงเล่นในรังอย่างแกร่งแพ้ยาก ด้านไบรตันก็จัดเป็นทีมเล่นโดยยากพิษสงรอบตัว โควต้าเสียประตูมีให้เห็นทั้งสองฝั่ง สุดท้ายมีสิทธิ์เสมอแบบมีสกอร์ ผลการแข่งขันที่คาดแมนยูไนเต็ดเสมอไบรตัน สองต่อสอง แฟนแมนยูเซ็ง เอริค เทนฮากยันโซฟิยาน อัมราบัตไม่พร้อมดวลไบรตัน เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าโซฟิยาน อัมราบัตกองกลางคนใหม่ชาวโมร็อกกันยังคงไม่พร้อมช่วยทีมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันเสาร์ที่สิบหกกันยายนนี้ อัมราบัตซึ่งย้ายมาจากฟิออเรนติน่าแบบสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดในวันปิดตลาดได้รับบาดเจ็บระหว่างช่วงโปรแกรมเกมทีมชาติจนต้องขอถอนตัวจากทีมชาติโมร็อกโกและล่าสุดเทนฮากคอนเฟิร์มว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจำเป็นต้องรอต่อไปก่อนสำหรับการลงเล่นนัดแรกในสีเสื้อปีศาจแดง น่าเสียดายที่อัมราบัตกลับมาพร้อมกับปัญหาบาดเจ็บดังนั้นเขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมในวันเสาร์แต่ผมคิดว่าเขาคงจะพักแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นกุนซือชาวดัตช์วัย ห้าสิบสาม ปีกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน เอริค เทนฮากปฏิเสธที่จะให้ความเห็นถึงเจดอน ซานโชปีกขวาดีกรีทีมชาติอังกฤษแต่ยืนยันว่าปีศาจแดงยังมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งก่อนเกมเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ แมนยูไนเต็ดสั่งให้ซานโชแยกไปซ้อมเดี่ยวหลังมีปัญหาบาดหมางกับเทนฮากกรณีที่โดนหั่นออกจากทีมนัดออกไปพ่ายอาร์เซนอล หนึ่งต่อสาม ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติแถมมีข่าวด้วยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีปฏิเสธที่จะกล่าวขอโทษเจ้านายส่งผลให้สโมสรลงดาบแบบไม่มีกำหนด เมื่อถูกนักข่าวถามถึงเรื่องซานโชในการแถลงข่าวก่อนเกมรับมือไบรตันนั้นเทนฮากเลี่ยงตอบว่าผมคิดว่าทุกอย่างได้ถูกพูดไปแล้วที่มีความแข็งแกร่งที่มีสปิริตที่ดีและอยู่ในอารมณ์ที่ดีกับการลงเล่นเกมนี้ คุณต้องเจอเรื่องไม่ดีบางอย่างในฤดูกาลนักเตะได้รับบาดเจ็บหรือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยเหตุผลอื่นนั่นคือเหตุผลที่คุณสร้างทีมและนักเตะที่พร้อมลงสนามก็มีแรงจูงใจอย่างมากที่จะแสดงผลงานที่ดีมันคืองานของผมในการควบคุมมาตรฐานถ้าทีมงานนักเตะใครก็ตามที่ข้ามเส้นคุณต้องเข้มแข็งแน่นอน พร้อมกันนี้เทนฮากยังเผยข่าวดีของลิซานโดร มาร์ติเนซปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนจากนัดแพ้อาร์เซนอลโดยให้คำตอบกับนักข่าวที่ถามว่า กองหลังคนเก่งพร้อมลงเจอไบรตันหรือยังแค่เพียงสั้นๆว่าใช่ จัดหนักไม่ไว้หน้า เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมจอมเฮียบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยทัพปีศาจแดงมีวัฒนธรรมองค์กรแย่ๆ ก่อนที่ตนจะเข้ามารับงานกลุ่มบังเหียน พร้อมยืนยันจะพยายามเต็มที่ในการสร้างมาตรฐานด้านระเบียบวินัยให้สูงขึ้น และหากใครก็ตามที่แหกกฎก็ต้องโดนลงโทษ เทนฮากเปิดใจในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ เกี่ยวกับสถานการณ์ภายในสโมสร พร้อมยืนยันว่าจะพยายามพัฒนาเรื่องมาตรฐานระเบียบวินัยทีมมากยิ่งขึ้น แนวทางที่เข้มงวดเป็นสิ่งที่สโมสรถามผม เพราะไม่มีวัฒนธรรมที่ดีก่อนที่ผมจะเข้ามาคุมทีม เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นเพื่อสร้างมาตรฐานที่ดีนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามทำ และเป็นงานของผมในการควบคุมเรื่องมาตรฐาน แน่นอนว่าไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด มันเป็นกระบวนการทั้งหมดก่อนที่คุณจะทำให้ทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอย ด้วยแนวทางที่เข้มงวด ถ้าสตาฟหรือนักเตะหรือใครก็ตาม พยายามล้ำเส้นโครงสร้าง คุณต้องจัดการด้วยไม้แข็ง เทนฮากระบุ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าเจดอน ซานโชปีกชาวอังกฤษจะกลับมาเล่นให้ทีมได้อีกเมื่อไหร่ เมื่อถูกถามในการแถลงข่าวก่อนเกมพบไบรตันในวันเสาร์นี้ว่าซานโชจะได้ลงสนามให้แมนเต็ดอีกหรือไม่เทนฮากตอบว่าผมไม่รู้ ผมนั่งอยู่ตรงนี้วันพรุ่งนี้เรามีเกมใหญ่ เรากำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมลงสนามหลายนัด ผมโฟกัสตรงนั้น ผมไม่คิดว่าเรื่องซานโชสำคัญในตอนนี้ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือผมต้องเตรียมทีมของผม นั่นคือสิ่งที่ผมทำ มันเป็นเรื่องของทีมและสโมสร ผมเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด ใส่ความพยายามทั้งหมดที่มีลงไปในผู้เล่นที่พร้อมลงสนาม เขาไม่พร้อมลงสนาม ดังนั้นในสถานการณ์นี้เขาจึงไม่สำคัญ เพราะเขาไม่สามารถช่วยทีมได้ เอริค เทนฮากเปิดเผยว่าอันโตนี่ผิดหวังกับสถานการณ์ปัจจุบันของเขา และยอมรับว่าไม่มีกำหนดวันที่เขาจะกลับมาอยู่ในทีมแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง นายใหญ่ชาวดัตช์ยอมรับว่าเขาไม่รู้ว่าอันโตนี่จะกลับมาที่สโมสรเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามเทนฮากเปิดเผยว่าเขาได้พูดคุยกับลูกทีมของเขา และให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของอันโตนี่ แน่นอนผมได้คุยกับเขาแล้ว เขาผิดหวังแต่เขาก็โอเคอยู่ เทนฮากกล่าว คาดว่านักเตะจะยังอยู่ในบราซิลตอนนี้ ในขณะที่เขาพยายามปกป้องตัวเองจากข้อกล่าวหาก่อนที่จะกลับมาลงเล่นให้สโมสรอีกครั้ง แฟนผีขนลุกสู้ อดีตโค้ชเมื่อฮอยลุนมีพรสวรรค์แต่น้อยกว่าเบนเนอร์ คริสเตียนโมไรส์อดีตโค้ชของราสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นผู้เล่นที่เก่งฉกาจแต่หากเทียบเรื่องพรสวรรค์ถือว่าน้อยกว่านิคลาสเบนเนอร์อดีตดาวยิงไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ดคว้าตัวฮอยลุนมาจากอาตาลันตาด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะเพิ่งได้ลงสนามเปิดตัวในฐานะแข้งสำรองเกมที่ต้นสังกัดแพ้อาร์เซนอล หนึ่งต่อสาม ช่วงสุดสัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้สูงที่ฮอยลุนจะได้ลงสนามเป็นตัวจริง ในเกมที่ผีแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือเดอะซีเกาไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ ฮอยลุนย้ายจากสตวมกราสมาเล่นกับอาตาลันตาเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง และซัดไป สิบ ประตูเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าสนใจในวงการลูกหนังยุโรป ด้วยเหตุนี้ทำให้ผีแดงคาดหวังว่าเขาจะผลิตประตูให้กับสโมสรได้อย่างที่ตั้งความหวังเอาไว้ อย่างไรก็ตามโมไรส์ซึ่งเคยปลุกปั้นดาวยิงแดนโคนมตั้งแต่วัย สิบสอง ปี และจากนั้นก็ร่วมงานกับเขาที่บอนบี้ ชื่นชมความสามารถของนักเตะรายนี้อย่างมาก และเชื่อมั่นว่าเขาจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องพรสวรรค์ยังถือว่าน้อยกว่าเบนเนอร์ ที่แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อ สอง ปีก่อน การเปรียบเทียบที่ดีก็คือการเปรียบเทียบกับพวกซูเปอร์สตาร์ดาวรุ่งที่เราเคยปั้นนั่นก็คือนิคาสเบนเนอร์ พวกเขาเป็นผู้เล่นหมายเลขเก้าเหมือนกัน ทั้งคู่มีร่างกายที่สุดยอด และมีแววตาที่เปล่งประกาย พวกเขาเป็นคนอารมณ์ขันเข้ากับคนอื่นได้ง่ายและกล้าแสดงออก บางทีเบนเนอร์มีพรสวรรค์โดยธรรมชาติมากกว่า แต่นั่นทำให้เขาทำหลายๆอย่างได้ง่ายดาย และมีโอกาสได้รับอิทธิพลจากภายนอกที่ส่งผลต่อเขาเมื่อเขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ ส่วนลาสมุดแตกต่างอย่างสิ้นเชิง แม้ผมมั่นใจว่าเขาอาจจะซื้อรถคันโตและนาฬิกาหรูหรา แต่มันจะไม่เกินตัวเขา เขามีความคิดที่เหมาะสมเป็นคนมีระเบียบวินัยสูง เขารู้ว่าการทำงานหนักจะให้อะไรกับคุณ และการทำงานหนักนำเขาให้ไปอยู่ในจุดที่เขาอยู่ในปัจจุบันนี้ โมไรส์ร่ายยาว กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ